มา วันนี้เราได้ของเล่นใหม่นะครับ มาปั่นกัน เครื่องปั่นพริกกระเทียม มาครับสวัสดี วันนี้ เราได้ปลาช่อนมานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำเมนู นึ่งนะฮะ นึ่งปลาช่อนแจ่วปลาร้านะครับ ดูมีไข่ด้วยนะครับข้างใน ไซส์นี้ประมาณ1 โลนะฮะ เดี๋ยวเรามาล้างกัน วิธีการล้างก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใส่เกลือก่อน เกลือเพื่อดับเอาเมือกมันออกนะ ส่วนน้ำส้มใส่ชูนี่ก็คือดับคาวนะครับ ใส่ไปแล้วก็ลูบๆล้างๆมัน ปลาร้านี่มันก็จะมีปลาช่อนปลาร้า ปลาช่อนมันก็จะมีเมือกๆของมันนะฮะคล้ายๆพวก ปลาบู่ปลาอะไรปลาไหลพวกเนี้ยแต่ว่ามันก็จะมีน้อยกว่า ปลาร้า เรียบร้อย นี่ เราพักไปนะครับเดี๋ยวมาหมักกันไป ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปยัด พวกสมุนไพรตะไคร้ใบเตยมันก่อนนะครับ เพื่อเวลานึ่งกลิ่นมันจะได้หอมๆเข้าไปยัดปาก ยัดช่องในยัดเข้าไปได้ยัดเข้าไปเลยนะ ตรงนี้นะ ยัดยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะจะได้ไม่คาว ความหอมของใบเตยของเครื่องเทศของเรา โอเคแค่นี้ เดี๋ยวเราหมักกัน มา วันนี้เราได้ของเล่นใหม่มานะครับนี่ ตัวปั่นกระเทียมนะครับผมปั่นกระเทียมปั่นพริกปั่นอะไรได้หมดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบระบบแบบมือถือนะสะดวกสบายนะครับเราไม่ต้องตำไม่ต้องใช้โคกอะไรตำนะครับ ก็อันนี้ใส่พริกใส่อะไรไปปุ๊บแล้วก็กดแล้วก็วางแล้วก็กดได้เลยนะครับกดปั่นได้เลยเนี่ยสะดวกสบายไม่ต้องตำ ในกล่องก็จะมี ตัวนี้แล้วก็มีสายชาร์จให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาทำดูใครสนใจฝาก กดลิงก์ตรงข้างล่างนะครับตะกร้าสีเหลืองนะครับ กดสั่งได้เลย รวดเร็วทันใจสะดวกสบายนะฮะกดสั่งได้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปปั่นกันปั่นกระเทียมตะไคร้แล้วก็ พวกเม็ด ผักชีเม็ดพริกไทยนะครับผม ปั่นพร้อมๆกันเลย ลองดู นี่ก็เพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับ เพิ่งสั่งมา ลองดูซิถ้าจะโอเคไหม อ่ะ หนึ่งสองสาม อ๋อกดค้างไว้นะครับนะ สะดวกสบาย กดค้างไว้ ไม่ต้องมาตามเสียเวลานะครับแบบเนี่ยแป๊บเดียว ได้ละ นี่นะ เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ ปลาของเราไป ใส่เข้าไป แล้วเราก็ไปหมักกันนะครับ ปั่นเสร็จเวลาล้างนะครับสะดวกสบาย ล้างได้เลย ล้างปกติเหมือนกันธรรมดาปลาเราเนี่ย แต่ระวังใบมีดมันหน่อยมันจะคมหน่อยนะ คมกริบเลย ดูใบมีดเลย คมมาก บาดมือได้เลย ไปเนี่ยแค่นี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอปั่น อย่างอื่นได้ โอเคครับ ฝากด้วยนะครับกดตรงตะกร้าได้เลยสีเหลืองนะฮะ เดี๋ยวเราไปหมักปลากัน ซอสฝาเขียวใส่ไปเลย อันนี้เราจะหมักกันนะครับอันนี้ไม่ต้องหมักมากเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่จิ้มปลาร้าด้วยแต่ว่าให้พอมีรสชาตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรสดีนะครับ ใส่สัก2ช้อนปลายช้อน2อัน อันนี้ ซิวเอยซอสหอยนะฮะ ก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะอ่ะ แล้วก็คลุกคลุกนะครับคลุกให้เข้ากันนี่ โลนึงตัวโคตรใหญ่เลยอ้วนนะครับตัวเมียนะครับตัวนี้ท้อง มีไอ้นี่ด้วย มีไข่ด้วย ไปเดี๋ยว เราหมักทิ้งไว้ประมาณ สัก15 นาทีนะเดี๋ยวเรามานึ่งกันไป มาระหว่างรอ ปลาหมักได้ที่ก่อนเราเตรียมผักนึ่งนะฮะ อันนี้กวางตุ้งนะครับผม บวบ กะหล่ำปีนะฮะอันนี้ทีเด็ดเลยหวานจุ๊ยบ มะเขือนะฮะ ก็จะมีโหระพานะครับผม ใส่เข้าไปด้วยเพื่อความหอมนะฮะ ไปเดี๋ยวไปล้างกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งปลากันที่นี่ นะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำก่อนนะ เติมน้ำเยอะหน่อยก็ได้อันนี้ใบเตยนะครับ เวลา ไอมันขึ้นไอความร้อนมันขึ้นมันได้หอม ใส่ไปอีก แล้วก็อันนี้วาง เสร็จวางปลาได้เลยนะครับ เราใช้เวลานึ่งอยู่ประมาณ น่าจะ 30 นาทีได้ เดี๋ยวคอยมาดูกันว่ายังไง แต่ระหว่างนี้นะฮะ ระหว่างนี้นะ เราอย่าเพิ่งใส่ผักนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราใส่โหระพาเพื่อให้มันหอมก่อน ส่วนผักของเราที่ล้างๆไว้นะฮะ เดี๋ยวรอใส่ตอนปลาใกล้สุกแล้วประมาณ 70-80% ค่อยใส่ เพราะว่าถ้าใส่ไปเลยเดี๋ยวผักมันจะเละนะครับ ไป เดี๋ยวเรา <coughs> ปิดฝาไปก่อน ไป เดี๋ยวรอปลาสุกนะครับ นะ จังหวะนี้เราจะมาคั่วต้นหอม เอ้ย หัวหอม หอมแดงนะครับ กระเทียม มะเขือเทศ แล้วก็พริกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำแจ่วปลาร้ากัน คั่ว เดี๋ยวคั่วให้มันสุกเลย คั่วกัน ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกกัน ไป เดี๋ยวเราเอาปลาร้ามาคั่วก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปตำ เดี๋ยวเราทำ ไม่เอาปลาร้าดิบนะครับ เอาให้มันสุกหน่อย ไป เดี๋ยวเอาน้ำมาเติม เดี๋ยวเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับ <laughs> ไป เดี๋ยวสุกกันแล้วก็ไปตำกันนะครับ ไป มา หลังจากที่คั่วพริก กระเทียม มะเขือเทศเราเสร็จแล้ว แล้วก็หอมแดง แล้วก็มาตำกันนะครับ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะ เอาแค่พอมันแตกๆออกมา มา เราตำเสร็จแล้วนะครับ นี่ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับผม น้ำปลานิดหน่อย เพราะว่าปลาร้ามันก็เค็มอยู่แล้ว หรือเค็มมากกว่านี้ อันนี้เราจะใส่ทั้งตัวไปเลยนะ ปลาร้า เผื่อไว้จ้ำมัน ก้างก็ค่อยดูเอา <laughs> ใส่ไปเลย หมดเลย เอา คนโคเลโคเลเข้าไป เดี๋ยวสูตรนี้เราจะเติมน้ำต้มสุกไปด้วยนะครับ น้ำอุ่นเลย เพราะว่าเราต้องการน้ำมันเยอะหน่อย เพราะว่าเราจะใช้ราดกับตัวปลานะครับผม จะได้กินแบบแซ่บๆ <laughs> ไป นี่เป็นอันเสร็จนะครับผม แจ่วปลาร้าเรา เป็นไง น่ากินไหม แล้วก็โรยต้นหอมไปหน่อยนะครับ เพื่อความหอมมัน สุดยอด ระหว่างรอปลาสุก ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ มา เป๊กรอก่อนสักหน่อย นิยมไทยใส่ใจคุณ ไปยับ สุดยอด เดี๋ยวรอปลาสุกเดี๋ยวเราใส่ผักกันนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาดูปลาถึงไหนกันแล้ว ว้าว เป็นไงท่านผู้ชม ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ โอ้โห ไป เดี๋ยวเราใส่ผักกัน มาครับ จังหวะนี้ ใส่ผักเรียบร้อย ต้มน้ำรอ ปิดฝาไว้ ประมาณสัก กะผักสุกก็ประมาณ 15 นาทีนะครับ ผักสุกไวอยู่ แต่เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ไปอาบน้ำก่อน มาดูซิว่าสุกหรือยัง โอ้โห สุกเรียบร้อยนะครับ ดู โอ้โห นี่ผักก็สุกเรียบร้อย ปลาสุกเรียบร้อย สุดยอดไป พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับผม หวัดดี สหายสายเมา วันนี้มาเป็นหม้อๆ อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู ก็นี่แจ่วปลาร้าเรา สูตรเด็ด สูตรเดิม ถามว่าทำไมมึงชอบหม้อจัง <laughs> ใครไม่ชอบหม้อครับ <laughs> มา ล้างคอก่อน สูตรเดิม นิยมไทย ใส่ใจคุณ ไม่เพียว ไม่เพียว ไม่ไหว ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือนิดนึง เพิ่มความนัวนะฮะ มะนาว นี่คือสูตรเรา มันต้องมีอะไรผสม กินเพียวอย่างเดียวไม่ไหว ไป สู้เขา ชน ปิ้ง จวด มา ถ่ายซิอะไร ตากล้อง ถ่ายซิอะไร
ปลา
นี่มันก็ไม่อ้อมไปทางไหนเลย <laughs> มา เปิด ทึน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 มา ปลานะครับ เหมือนเดิมเรา ช่วงนี้กินปลาเยอะหน่อย หมอบอกว่าให้กินปลาเยอะๆ อันนี้จะเป็นปลาช่อนนะฮะ ปลาช่อน ปลาช่อนนาหรือเปล่าไม่รู้นะ ซื้อจากตลาดมา เราก็เน้นด้วยพวกผัก พวก คือช่วงนี้หมอบอกว่า <laughs> ห้ามกินของทอดของมันนะครับผม ก็ต้องแดกปลานี่แหละ มาแก้มเหล้าก็ เชื่อหมอ เชื่อหมอ เพื่อสุขภาพดี อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะฮะ นี่ก็มีมะเขือนะ ผัก พวกผักพวกอะไร พวกเนี้ยเข้ากับปลานึ่งกันได้อย่างดีเลยนะครับ พวกบวบ พวกผักกวางตุ้ง กะหล่ำปลีเนี่ยฮะ มะเขือนี่กินแล้วแบบละลายในปาก มันจะหวาน แต่มีขมเนี่ย อันนี้จะขมนิดๆ นี่กวางตุ้งเนี่ย ดูดิ ดูเนื้อปลาดิ นี่ นี่ ไป ลองเลย นี่แจ่วปลาร้านะครับ สาดเข้าไป นี่ ลุย ความปลามันสดครับ มันฉ่ำ มันหวาน แล้วมาเจอแจ่วปลาร้านะ ไม่มีคำบรรยาย อร่อย บอกเลย ใครไม่ลองพลาด นี่ มาลองทีเด็ดเราครับ กะหล่ำปลีนะ กะหล่ำปลีนะครับ เจอกับเนื้อปลาสดๆ เนื้อปลาหวานๆนะครับ นี่ ทำเป็นเมี่ยงนะ นี่มา ขอเป็นกวางตุ้งนิดนึงนะ นี่นะ แจ่วปลาร้านะฮะ ราดเข้าไป ราดเข้าไป มา ทางตรงไม่ต้องทางอ้อมนะฮะ ลุย บอกเลยว่ามันโคตรฟินอ่ะ อร่อยจริง ใครไม่เคยกินไม่เคยลอง ต้องลองไปทำนะครับ มันเป็นอาหารที่แบบว่าธรรมดาธรรมดา พื้นบ้านพื้นบ้าน แต่อนูด้วยความอร่อยนะครับ คุณไปกินภัตตาคาร ไปกินร้านอาหารดังๆ รวยๆ ใหญ่ๆ ไม่ได้รสชาตินี้หรอก เชื่อผม ลองดู เนี่ย เขาบอกมีไข่ด้วย ดูดิ นี่ไง ไข่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู ไข่ปลาช่อนนี่เป็นอะไรที่แบบไข่กับพุงนะฮะ เป็นอะไรที่แบบว่า limited อะ limited รู้จักปะ สุดยอดอะ มา มัน ละลายในปากกรุบกรุบ อร่อย บอกเลยว่าอร่อย มา สาดลงคออีกสักรอบ เนื้อปลาช่อนเนี่ย ถ้ามันเป็นปลาช่อนนานะครับ เนื้อมันจะแน่น อันนี้ผมไม่ใช่มืออาชีพนะ ผมก็ไม่รู้นะมันช่อนนาหรือช่อนเลี้ยง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่กินแล้วมันอร่อย อร่อยจริง เนื้อเขาได้อยู่นะครับ ไม่รู้เลี้ยงหรือว่านา มา ชน แต่จริงๆแล้วมันน่าจะเลี้ยงนะ เพราะว่า ปลาช่อนนาตัวใหญ่อย่างเงี้ยไม่มีหรอก ปลาช่อนท่าน ปลาช่อนนานะ ตัวใหญ่สุดก็น่าจะแค่เท่าแขน นี่โห โลเป็นโลเลย มา อีกคำหนึ่ง ส่งท้าย ก่อนเข้านอนนะครับ นี่ บวบ บวบกับกะหล่ำปลีนะฮะ นี่เจอเนื้อปลาช่อน ขาวๆหวานๆจั๊วๆ มา เดี๋ยวเอาก้างออก ราดกับแจ่วปลาร้านะครับ แจ่วปลาร้านี่สูตรเฉพาะนะครับของผมเองนะครับ ใครสอบถามอยากรู้ว่าทำแบบไหนก็ทักมาได้ใน คอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวจะบอกให้ นะ ลุยสิครับ รออะไร ไป <laughs> ความหวานของกะหล่ำปลี เจอกับบวบนะ เนื้อมันหวานของปลา ตัดกับแจ่วปลาร้า โคตรลงตัว อร่อยครับ ไป ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ความจริงใจอยู่ที่คุณ I love you อยู่ที่ผม แม่นะ ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ สหายสายเมา